สตาร์ทหาเลย
เอาสวัสดีพี่น้องครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ทุกท่าน พาพี่น้องชม เทรลเลอร์สวยๆครับวันนี้ครับ คลิปนี้ 12 ล้อครับ ปาดเครื่องยังเนี่ยตัวนี้ ฮะ เครื่องตัวไหน
420ครับ
420
ครับผม
ของลิมชัยครับ หัว S7 ครับซีรีส์7ปาดพี่น้อง งามๆเลยนี่
ฟังเสียงร่องสีก็จะฟังเสียงเลยครับ
เอามา remap มาเต้เนี่ย
ครับผมมารีแม็ก เบิ้ลตัดทับระเบิดครับสายด่วนรีบใส่ครับผม
อ๋อ ซับระเบิดเลย <laughs> คันนี้กับแมน อันนี้เป็นหัวลากครับ เอาซับยังไงคือเป็นสั้นโอ้
จอดได้ครับฟังเสียงคอบนวันเบิ้ลลั่นๆไหนเบิ้ลไหนฟังครับ
โอ้ เบิ้ลตัดดีๆตัวนี้
จอดครับ เบิ้ลตัดทับระเบิดไปฟังเสียงคอทั้งคุณก็ได้ครับ
เอาฟังเสียงทองด้วยเบิ้ลตัดบ้างด้วย โอ้หมอก๋วยเตี๋ยวทางนี้ โอ้แน่นอนแน่นอน ปาดหัว อันนี้มันเป็นของมันเล่นมานี่บ่ได้เอาหัวยกใส่กันบ่
พอครับ
เป็นซีรีส์ของเป็นซีรีส์7ของแท้เล่นมา
แค่ครับแค่
ตัวนี้เด้คันนี้เด้แม่นบ่
โตแรกๆตัวนี้ก็แค่ครับมาจากอังกฤษ
ฮะ
ตัวนี้แค่มาจากอังกฤษ
แท้คือกัน
ครับผม บ่ได้ สวม
บ่ได้เอานั่นมา
บ่ได้สวมมาที่บ่ได้หัวสวมครับหัวแท้
บ่ได้หัวหยังมาสวมเป็นของแท้มันเลย
เต็มระบบข้างหลังมีโชค นี่
อันนี้ยกไล่กันปะ
ยกก็ได้ครับแต่ว่ามันมี โชค
โอ้เป็นสองเผา
ผมเป็นสองเท่า แค่มีโชคมีหยังครับ
โอ้นี่
ครับผม มาเต็ม
ครับ
ตู้เลย
นี่ก็สองเผากัน เผายังเป็นสิวะ ฮีโน่ ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับเรื่อง รถ รุ่นนี้นะครับ รู้แต่ว่ามันสวยครับ มันงามดีครับพี่น้องมันงามดี อ๋อเบิ่นตัดครับคันนี้ไหม เป็น ของแท้มาเลยครับ รถของเสี่ยสราวุธครับเนี่ย ใช่หรือไม่โอ้ไม่ใช่ครับ บ่แมนครับบ่แมน เราซ่อมรถเราแล้วไปป่ะ ทางนี้เห็นยังทางนี้
นี่กำลังสูบพวก
ทางนี้กำลังนั่นป่ะ
นั่งเหนียวไหม
<laughs> กำลังตูดดิ <laughs> เป็นไงแล้วไปนี่
แล้วเหรอครับ
ฟิตเครื่องไหมเปลี่ยนหัวฉีดหัวยางไหมเลยบ่เบิดเลยบ่
หัวฉีดพวกเปลี่ยนไหมครับนั่นไหม เอาแล้วเช็คแล้วมา
ของผมได้เข้าไป ศูนย์จักเขาเฮ็ดหยังให้บ่นี่ เขาเฮ็ดหยังให้บ่นี่อยู่ศูนย์ว่ะ
บ่ทันแล้วบ่ครับ
บ่ เข้าไปมื้อนี้ล่ะ ควันดำแห้งครับ
อันนี้ก็ควันดำเหมือนกันนี่ก็
ฮะ
ควันดำบ่หาย
อันนี้ก็ดำดำดำคือเก่าแม่นบ่ บ่หายคือกัน เอา พี่น้องจำกันได้ไหม <laughs> คันที่ผมพาดูวันนั้นครับ ตัว นี่ครับรถของเสี่ยพุทธนี่ครับ รถจีนนี่ครับ แกบอกว่าไปลากหางมานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่จะยกหัวลงก่อนนะครับ ยกหัวลง ไซโนทักไซโนทัก ยกไม่ใช่ยกหัวลงครับยกเครื่องลงเอาเครื่องใหม่ใส่ เอาหัวเดิมครับ คือเปลี่ยนไม่ลายแต่ว่าเนาะซื้อนี่ไหมพี่น้อง ซื้อนี่มีหยังวะปกติมันมีถังน้ำมันบ่ครับ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันหรือเปล่าครับ ตรงนี้ ใช่จริงด้วยครับตรงนี้เป็นถังน้ำมัน ตรงนี้เป็นถังน้ำมัน ถ้าสมมติว่าเราเอาอันนี้ออกครับลองคิดดูเอาอันนี้ออก เราเอาแบตฝั่งโน้นออกปุ๊บครับ ตรงนี้มันจะดูผอมๆเลยครับ <laughs> เป็นจอยแจงแหงเลยครับรถวันนี้ เครื่องแก๊สครับเครื่องแก๊ส หอนย่ำแรงกับพากันมาชุมนุมกันอยู่นี่ครับ ได้หางมาใส่ครับ
ยิงพยายามหัวซื้อต่อมาเหมือน
พี่บุญ
หมู่อยู่ทางเงินนี่ล่ะอยู่ทางเงิน ว่างไห้เนี่ย
เนี่ย
ครับ
เท่าไรเนี่ยหางมันเนี่ย
130,000มาซั่นนะ
ฮะ
130,000
130,000
ครับ
โอ้ย <laughs> เจ้าคือหาได้แต่ว่า
มันจอดไว้แต่โดนแล้ว
โอ
หญ้าเกิดท่ว้มล้อมันก็ไปซับใส่รถพ่วงมันเบิดแล้ว
130,000มาดิ ใส่หินได้ เต็มกล้องพอดีเนาะนี่เนาะ
ได้อยู่
เต็มกล้องพอดีดินี่ หน่วยเต็มเหมือนนั้นมันนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
ดีแถววะ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยพี่น้อง 130,000มันนี่ไหม โอ้ ก็ดีตัวนี้ไหม โอ้ ไปแล้วครับ รีแมป พ่อซื้อว่าพี่น้อง130,000เนี่ย โอ้ มันไม่แพงเลยครับนี่ ขนาดซื้อสลียังแพงกว่านี้ดินี่ไหม สลีรถไถลากไหม ตั้งว่า160,000 170,000 180,000ไหมพี่น้องสลีรถไถลากซื้อๆนี่โอ้หางมีดำด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันมีดำด้วย โอ้แต่ว่าคัสซี่ขึ้นหน่อยแต่ว่าน้อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราบรรจุ แค่นี้นี่ไม่เป็นไรครับผมว่านะ130,000โอ้ นี่แหละครับที่เขากำลังเล็งกันอยู่ครับก็คือ การที่ไปซื้อ รถ6ล้อพ่วงครับ6ล้อพ่วง รถ6ล้อใหญ่ครับรถ6ล้อใหญ่ ที่เป็น6ล้อใหญ่นะครับ เอามาลากพ่วง เขาหาซื้อเอาลูกพ่วงเก่าๆนะครับลูกพ่วงเก่าๆ แล้วก็มาตัดทำนะครับมันยาวเกินเขาตัดออกหน่อยนึง ลูกพ่วงของรถ10ล้อเก่าๆนะครับ เขาตัดออกหน่อยนึงก็ใส่เข้าไปใน รถ6ล้อนะครับก็ลากลูกได้นะครับ สบายสบาย สบายสบายครับ เขาท้าพี่น้อง 130,000โอ้ หาได้อีกหาได้ใส่อีกวะ โอ้โอเคครับ พาพี่น้องมา ดูครับอู่ช่างพุดเวลาค่ำ โอ้ยเจอแต่ มานี่ยามใดบ่อึดแนวให้พี่น้องเบิ่งครับ รถคันนั้น ซื้อมา130,000ว่าซั่นครับหัวมันเอิ้นไอ้ ตัวนั้นมันครับ พ่วงมันน่ะ 130,000โอ้ ถือคักถือแน่ครับ โอ้ซีรีส์เกียรหัวนี่ไหมงามครับ งามครับงามครับ สวยงามสวยงามครับ โจกติดด้านข้างครับ โอ้โจกก็เป็นสี ซึมๆนี่เหรอ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้เนาะ มาชม รถสวยครับ ไปก่อนนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับผม โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ กำลังนั่งแก่อยู่